ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสามอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวเกมก็ทำการปิดอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็คือเป็นการปิดอัปเดตแบบปกตินั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าทุกเก้าโมงเช้าของวันพฤหัสนั่นเองนะครับและก็คาดว่าจะเปิดประมาณ สิบห้านาฬิกาคนหรือว่าบ่ายสามนี่นะครับผมถ้าไม่มีการเลื่อนนะครับผมถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะช้ากว่านั้นหรือเร็วกว่านั้นก็เป็นได้นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับและก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลยสายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ โอเคทุกคนก็มาเริ่มที่ในส่วนของ login bonus กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ login bonus นะครับวันนี้ก็ได้รับกันทุกคนอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้รับกันทุกวันอยู่แล้วนั่นเองนะครับล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ ทองหรือ ห้าสิบ eFootball Coin นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมล็อกอินกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Special Login Bonus นะครับอันนี้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับในส่วนของ week แรกนะครับทุกคนก็คือรับไป หนึ่งร้อย eFootball Coin หรือ หนึ่งร้อย ทองนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเมื่อเกมเปิดนะครับก็จะกลับมาอีกครั้งนะทุกคนหรือว่ากลับมาอีก week นั่นเองนะครับก็รับไปอีกหนึ่งร้อยทองเมื่อล็อกอินครบเจ็ดวันนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งสอง week นะผมรวมเป็นสองร้อยทองนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ Special Login Bonus นั่นเองนะครับโอเคคนแล้วก็ในส่วนของ Extra Level Up Campaign นะผมก็จะอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันจะมี อี เอ็กซ์ พี คูณสามนั่นเองนะครับ โอเคคนก็มาดูในส่วนของแพ็กกันบ้างนะครับสำหรับแพ็กก่อนหน้านี้นะคนก็คือแพ็กของ Bayern Munich นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ การ์ด Epic หรือแพ็กตำนานรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับคนก็อาจจะเป็นแพ็คของ เอฟ ซี Barcelona นะผมที่มาให้เปิดนั่นเองนะครับก็ถ้าเป็น เอฟ ซี Barcelona ก็จะเป็นสามคนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี Barcelona ก็จะเป็น Arsenal นั่นเองนะครับก็สำหรับ Arsenal ก็จะมีสามคนนี้นั่นเองนะครับคนก็คาดว่าน่าจะเป็นสองแพ็คนี้นะคนไม่แพ็คใดก็แพ็คหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีแพ็คไหนมาให้เปิดกันนั่นเองนะครับและก็ในส่วนของฟีเจอร์ก็เช่นกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คล่าสุดเป็นในส่วนของ พี โอ ที ดับเบิลยู ของ ยู ซี แอล หรือ UEFA Champions League นะครับทุกคนก็ เป็น สิบเอ็ด นักเตะของ UEFA Champions League นั่นเองนะครับและก็ในวันนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ พี โอ ที ดับเบิลยู ของ Player of the Week แบบธรรมดานั่นเองนะครับก็จะมีใครกันมาบ้างเดี๋ยวจะมาทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์ก็เช่นกันนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ European Club Championship นะครับก็จะหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับสำหรับในส่วนของการแจกการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแจกห้าสิบทองก็ จะมีอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับผมก็คือ จะมีอีเวนต์ใหม่มาให้เล่นกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของการแจกทอง ห้าสิบ ทองนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้หลังการอัปเดตนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการยืนยันแบบชัดเจนให้อีกทีแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่แบบชัวร์ๆกันบ้างนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีแพ็คแบบไหนมาให้เปิดกันบ้างจะมีใครมาให้เปิดกันบ้างก็ รอติดตามกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลยสายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ